สวัสดีครับ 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 มาพบกับช่องครูข้างถนน วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ประกันสุขภาพแผนใหม่ จะพูดแค่หัวข้อเดียวนะครับ ใช้เวลาสั้นๆ นะครับ ผมจะพูดในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของประกันสุขภาพแผนใหม่หมวดที่ 1 ในเรื่องของค่าห้อง นะครับ เมื่อก่อนนะครับ ประกันสุขภาพหมวดที่1เนี่ย นะครับ หมายถึงเกิดก่อน8 พฤศจิกายน 2564 นะครับ บริษัทประกันจะรับผิดชอบค่าอะไรบ้าง ค่าเตียง ค่าอาหาร ค่าบริการพยาบาลตัวเป็นๆใช่ไหม นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ นะครับ ไม่มีแล้วนะ เนื่องจากว่าช่วงก่อนเนี่ย บางโรงพยาบาลเขาคิดค่าแม่บ้าน เขาคิดค่าน้ำค่าไฟ ผู้เอาประกันได้จ่ายเองจำนวนมากคปภ.จึงกำหนดขึ้นมาใหม่ว่าต่อไปนี้ นะครับ ในหมวดที่1จะต้องประกอบไปด้วย 1 ค่าเตียง 2 ค่าอาหาร 3 ค่าบริการในโรงพยาบาล ค่าบริการในโรงพยาบาลมีอะไรบ้าง นะครับ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแม่บ้าน ค่าคนซักผ้าทำความสะอาด ไม่เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้เป็นเฉพาะค่าเตียงนะครับ ค่าห้องเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ค่าอาหาร ค่าบริการเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วแล้วค่าบริการไปค่าบริการพยาบาลไปไหน เขาย้ายไปอยู่หมวดที่2นะครับ เบี้ยประกันแต่ละกรมธรรม์ไม่เท่ากันนะ สิ่งที่ท่านต้องดูว่าสมควรเบี้ยเท่าไหร่ 1 ค่าห้องเขาให้เท่าไหร่ เช่นให้ 5,000 ข้างหลังมาจำนวนวันบางกรมธรรม์ให้ 30 วัน บางกรมธรรม์ให้ 60 วัน บางกรมธรรม์ให้ 90 วัน บางกรมธรรม์ให้ 120 วัน บางกรมธรรม์ให้ 365 วัน แน่นอนเลย จำนวนวันไม่เท่ากัน แม้ค่าห้องจะเท่ากัน เบี้ยประกันย่อมไม่เหมือนกัน ท่านอย่ามองแต่ว่าท่าน ได้ซื้อนะครับ ได้ซื้อประกันสุขภาพค่าห้อง 5,000 เท่านั้นไม่ได้ ตรง 5,000 ก็กำหนดเบี้ยระดับหนึ่ง แต่ตัวที่กำหนดเบี้ยจริงๆ คือระยะเวลาความคุ้มครองที่อยู่ข้างหลัง จำนวนวันนั่นแหละครับ แม้ค่าห้องจะเท่ากันจำนวนวันไม่เท่ากัน เบี้ยประกันก็ย่อมไม่เท่ากัน อย่าสรุปว่าซื้อค่าห้อง 5,000 ต้องเบี้ยเท่ากันทุกกรมธรรม์ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นผู้เอาประกันต้องดูข้างในลึกๆก่อนจะกำหนดเบี้ยก่อนจะบอกว่าอุ้ยตัวนี้เบี้ยถูกเบี้ยแพงจริงๆแล้ว ไม่มีใครถูกกว่าใคร ไม่มีใครแพงกว่าใครมันเท่ากันวันนี้ผมพูดหัวข้อเดียวนะก็คือค่าห้องนะครับ ค่าห้องนะครับกฎหมายไม่ได้กำหนดว่าให้กี่วัน บริษัทใดจะใส่เท่าไหร่ก็ได้อย่าดูแค่ว่าค่าห้องเท่าไหร่ ให้ดูข้างหลังด้วยว่าเขาให้ทั้งหมดกี่วันอยู่ในหมวดเดียวกันก็คือห้อง ICU นะครับตัวห้อง ICU ตามกฎหมายบอกว่าอย่างน้อยต้อง2เท่าเช่นค่าห้อง 5,000 ICU อย่างน้อยต้องเป็น 10,000 ใครจะใส่มากกว่านั้นก็ไม่ผิด ใครจะบรรจุลงมากกว่านั้นก็ไม่ผิด คิดตังเพิ่มเท่านั้นเองนะครับ ตัว ICU อย่างน้อย2เท่าอย่างน้อย15วันของเก่า7วัน ของใหม่กฎหมายกำหนด15วัน นะครับแต่บริษัทใดจะใส่เข้าไป30วันก็ไม่ผิด120วันก็ไม่ผิดเหมาจ่ายทั้งปีก็ไม่ผิด คนไหนให้ระยะเวลามากบริษัทนั้นก็จะคิดเบี้ยประกันท่านเยอะ ไม่เอานะครับแค่ฟังค่าห้อง 5,000 ICU 10,000 แล้วจะบอกว่าเบี้ยประกันต้องเท่านี้หรือต้องเท่ากันไม่ใช่ สิ่งที่ท่านต้องดูข้างหลังด้วยว่าเขาให้ทั้งหมดกี่วัน ICU ก็ประกอบไปด้วยค่าเตียงค่าอาหารค่าบริการในโรงพยาบาล ไม่เกี่ยวกับค่าพยาบาลพยาบาลกับหมอย้ายไปอยู่หมวดที่2นะครับ เพราะฉะนั้นเรากำลังคุยกันผมกำลังคุยในเรื่องของ เพราะฉะนั้นผมกำลังคุยในเรื่องของหมวดค่าห้อง มีหลายหลายคนนะครับมาดราม่าเมื่อไปใช้ นะครับแล้วมันไม่พอเพราะคุณเลือกซื้อเบี้ยประกันที่มันถูก โดยที่ไม่ได้มองไปข้างหลังว่า นะครับโดยที่ไม่ได้มองไปข้างหลังว่าเขาให้ทั้งหมดกี่วัน นะครับเพราะฉะนั้นการซื้อประกันสุขภาพหมวดค่าห้องก็คือส่วนหนึ่ง ที่เป็นตัวกำหนดเบี้ย ไม่ได้แค่ดูแค่เบี้ย 5,000 เท่านั้นเองนะ สิ่งที่ต้องดูไปข้างหน้าก็คือจำนวนวันเท่าไหร่ ICU ให้ทั้งหมดกี่วันตามกฎหมายบอกว่ามีบังคับ ขั้นต่ำ2เท่า15วันแต่บริษัทใดกรมธรรม์ใดใส่มากกว่าเขาก็คิดเบี้ยประกันเพิ่มขึ้นนั่นคือหลักการของความเป็นจริง ซื้อประกันสุขภาพท่านต้องซื้อบนความเข้าใจไม่ใช่แค่ซื้อนะครับท่านต้องรู้ว่าประโยชน์ของมันคืออะไรท่านซื้อแล้วท่านได้อะไร นะครับคุ้มครองยังไงเรากำลังคุยกันเรื่องตัวค่าห้อง นะครับประกอบไปด้วยค่าเตียงค่าอาหารค่าบริการในโรงพยาบาล ค่าบริการในโรงพยาบาลคืออะไรค่าน้ำค่าไฟค่าแม่บ้านค่าคนทำความสะอาดค่าคนซักผ้า นะครับเหล่านี้นะครับเมื่อโรงพยาบาลคิด ท่านต้องจ่ายเองหากเป็นกรมธรรม์รุ่นเก่าๆแต่รุ่นใหม่ๆไม่คปภ.กำหนดแล้วว่านะครับให้มาเท่าไหร่ที่สำคัญเขาจ่ายตามความเป็นจริงนะแต่ไม่เกินสิทธิ์เขาจ่ายตามความเป็นจริงแต่ไม่เกินสิทธิ์ หมายความว่าหากท่านซื้อค่าห้อง 5,000 ประกอบด้วยค่าเตียงอาหารบริการในโรงพยาบาลท่านใช้สิทธิ์ได้ 5,000 ท่านไปนอน 6,000 จ่ายเอง 1,000 ท่านไปนอน 4,000 เขาจ่ายแค่ 4,000 สิ่งที่ต้องดูข้างหลังคือจำนวนวันให้เท่าไหร่คนให้มากแน่นอนเลยคิดเบี้ยสูงคิดเบี้ยตาม นะครับคิดเบี้ยสูงตามคนที่ให้น้อยเช่นให้แค่30วัน60วันจะไปเปรียบเทียบคนให้90วัน120วัน365วันไม่ได้ แข่งขันกันได้แต่เปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะระยะเวลาความคุ้มครองมันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น ท่านต้องดูให้ดี ICU ก็เช่นกันแม้ว่า นะครับคปภ.จะกำหนดว่าอย่างน้อย2เท่าขั้นต่ำ15วันก็จริง นะครับก็จริงนะครับ นั่นหมายความว่าหากข้างหลังนะครับเขาให้เท่าไหร่นั่นก็คือตัวกำหนดเบี้ยของท่านเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องซื้อบนความเข้าใจอย่าดูที่เบี้ยเท่านั้น ท่านต้องซื้อประกันบนความเข้าใจอย่าซื้อที่เบี้ยเท่านั้นมิฉะนั้นเมื่อท่านใช้จริงไม่ได้แล้วท่านจะมาโกรธจะมาเคืองบริษัทประกันไม่นะ ประกันคือสัญญาตามกฎหมายนะครับมันเกิดก่อนที่คุณจะเคลมอีก สัญญาไว้อย่างไรบริษัทประกันจะปฏิบัติอย่างนั้น นอกเหนือกว่านั้นไม่จ่ายมีกฎหมายบังคับมีกฎระเบียบบังคับ เพราะฉะนั้น เทคนี้นะครับผมพูดเฉพาะตัวค่าห้องและ ICU เท่านั้น หากท่านมีข้อสงสัยหากท่านอยากจะสอบถามเรื่องประกันผมครูข้างถนนยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษา นะครับทุกคำถามผมตอบได้เรื่องประกันนะไว้วางใจผม ผมเป็นมืออาชีพอยู่อาชีพนี้มากกว่า20 ปีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมพูดเรื่องเดียวนะเฉพาะค่าห้องเท่านั้น ยังไม่ลงลึกในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล ยังไม่ลงลึกในเรื่องของค่าผ่าตัดใดๆทั้งสิ้น ท่านต้องรู้ว่าหากท่านซื้อประกันตัวแผนใหม่จะประกอบไปด้วยค่าเตียง ค่าอาหารค่าบริการในโรงพยาบาลนะครับไม่ใช่ค่าพยาบาลตัวเป็นๆหากเป็นตัวเก่าจึงเป็นค่าบริการพยาบาลตัวเป็นๆนะครับถ้าเป็นตัวเก่าท่านต้องจ่ายเองในเรื่องของค่าบริการในโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นนะครับหากเป็นแผนใหม่นะครับเขาแยกกันออกย้ายพยาบาลตัวเป็นๆไปหมวดที่2ไปอยู่หมวดเดียวกับคุณหมอนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับขอบคุณทุกท่านที่ดูผมอยู่นะครับวันนี้ผมจะให้ความรู้สั้นๆพูดเรื่องเดียวคือเรื่อง ค่าห้อง พูดแล้วก็จะไปนะครับแล้วก็วันหลังจะพูดต่ออีกในหมวดที่2นะครับ ย้ำผมกำลังคุยเรื่องค่าห้องนะท่านกำลังจะซื้อประกันสุขภาพท่านต้องรู้สิทธิ์ของท่านคืออะไรและหมวดนี้นะกำหนดเบี้ยอย่างไรไม่ใช่ดูที่ค่าห้องอย่างเดียวสมมุติอีกรอบหนึ่งนะท่านซื้อค่าห้อง 5,000 บาทต่อ1คืนให้ดูข้างหลังด้วยว่าเขาให้กี่วัน บางกรมธรรม์ให้30 วัน บางกรมธรรม์ให้60 วันบางกรมธรรม์ให้90 วัน120 วัน365 วัน คน30 วันเนี่ยในเมื่อจ่ายค่าเตียงอาหารบริการในโรงพยาบาลเหมือนกันแต่ให้เวลาน้อยกว่าคุ้มครอง30 วันเนี่ยย่อมจ่ายเบี้ยถูกกว่าชาวบ้าน นะครับเพราะชาวบ้านเขาคุ้มครองมากกว่าใครได้รับความคุ้มครองมากกว่าย่อมได้จ่ายเบี้ยประกันที่สูงกว่ามันเป็นเรื่องปกติ หากเราเข้าใจแบบนี้ดูข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับเราจะรู้ว่าอ๋อแท้จริงไม่มีใครถูกใครแพงที่สำคัญ ประกันนะครับจ่ายตามความเป็นจริงแต่ไม่เกิน10ซื้อ 5,000 ไปนอน 4,000 จ่าย 4,000 นอน 6,000 จ่าย 5,000 จะขออารุ่มอร่วยกับบริษัทประกันไม่ได้นอกจากท่านไปต่อรองกับโรงพยาบาล เท่านั้นนะครับ ย้ำประกันจ่ายตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงแต่ไม่เกิน10ผมกำลังคุยเรื่องตัวประกันสุขภาพหมวดที่1ค่าห้องและ ICU ค่าห้องแม้จะซื้อ 5,000 เท่ากันแต่ระยะวันข้างหลังไม่เท่ากันเบี้ยประกันก็ไม่เท่ากันอย่าเหมาละ 5,000 เบี้ยประกันต้องเท่ากันเห็นจ่ายเบี้ย ถูกกว่าน้อยกว่าและรีบซื้อทางที่ไม่ไตร่ตรอง นะครับท่านต้องซื้อบนความเหมาะสมมาถูกต้องแล้วแต่ท่านจะไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาจ่ายระยะวันเวลาเยอะๆไม่ได้ ICU กฎหมายเก่าบอกว่าจ่ายอย่างน้อย2เท่าอย่างน้อย7วันกฎหมายใหม่บอกจ่ายอย่างน้อย2เท่าอย่างน้อย15วันได้เปรียบเห็นเห็น เพิ่มขึ้นมาอีก8วันแต่ก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มอีก8วันเช่นกันแต่บางกรมธรรม์นะครับบางกรมธรรม์นะเขาก็ จ่ายนะครับเขาก็ให้ความคุ้มครองเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น30วันเป็น90วัน120วัน365วันก็คิดเบี้ยประกันเพิ่ม ไม่มีหรอกครับจ่ายน้อยกว่าได้มากกว่ามันไม่มีมันเป็นไปไม่ได้คุยความจริงกันก่อนท่านอยากได้ความจริงคุยกันห้องนี้ไม่โลกสวยไม่ดราม่าเอาเรื่องจริงมาคุยกันนะครับบริษัทประกันไม่มีใครดีกว่าใครบริษัทประกันไม่มีบริษัทไหนให้มากกว่าใครจ่ายเบี้ยเท่าไหร่ได้เท่านั้นหมูราคากิโลละ100บาทจ่าย300บาทได้3กิโลจ่าย500บาทได้5กิโลหลักการเดียวกัน ค่ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลไหนใครจะเป็นคนจ่ายเขาคิดตังค์เท่าเดิม ใครจะจ่ายโดยบริษัทกอไก่ขอไก่บริษัทประกันกอไก่ขอไก่กอไก่งองูจ่ายเท่าเดิม นะครับจ่ายให้กับโรงพยาบาลเท่าเดิมมันเป็นไปไม่ได้จ่ายน้อยจ่ายเบี้ยประกันน้อยกว่าจะได้ผลประโยชน์มากกว่าแต่ในเนื้อใน13หมวดหรือมากกว่า13หมวดที่เสริมพิเศษให้ใครจะใส่อะไรเข้าไปอีกเรื่องนึง นะครับแม้13หมวดจะตัดอะไรออกก็ไม่ผิดแต่ไปยังไม่ถึงยังไม่จบนะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าในกรมธรรม์เขาใส่อะไรเข้าไปให้กับท่าน13ท่านที่อยู่กับผมขอบคุณมากนะครับ ผมจะพูดไม่ยาวนะครับตัวนี้ผมจะพูดอีกนิดเดียวแล้วก็จะขอเวลาขออีก1 นาทีนะครับแล้วก็จะลงแล้วแล้วก็วันหลังจะมาคุยหมวดที่2ให้ฟัง นะครับ อ้าว เป็นนั้นว่าผมกำลังคุยในพูดถึงในหมวดค่าห้องของประกันสุขภาพ อย่าดูที่ค่าห้องนะครับ ท่านต้องดูในเรื่อง ข้างหลังด้วยว่าเขาให้กี่วันดูค่าห้องอย่างเดียวไม่ได้ ท่านจะดูแค่ว่าค่าห้อง 3,000 4,000 อย่างเดียวไม่ได้ท่านต้องดูข้างหลังด้วยว่าเขาให้ทั้งหมดกี่วันตัวอย่างอีกรอบสุดท้ายซื้อค่าห้อง 5,000 ดูข้างหลังว่าบางกรมธรรม์ให้30วันบางกรมธรรม์60วัน90วัน120วัน315วันใครให้จำนวนวันเยอะๆกรมธรรม์นั้นตั้งเบี้ยสูงกว่าแน่ๆนั่นคือความเป็นจริง ICU เหมือนกันกฎหมายบอกว่าขั้นต่ำ2เท่าขั้นต่ำ15วันกฎหมายเก่า7วันกฎหมายใหม่15วันได้เปรียบเห็น8วันแต่บางกรมธรรม์เขาจ่ายเข้าไป30วัน90วัน120วัน315วันเหมาจ่ายเลย ก็มีเบี้ยประกันย่อมสูงกว่าจริงไหม เพราะฉะนั้นดูที่ว่าค่าห้อง 5,000 เท่ากันไม่ได้ดูข้างหลังด้วยอยู่ในนี้ประกอบไปด้วย3ส่วน1ค่าเตียง2ค่าอาหารผู้ป่วยในเฉพาะของคนป่วยนะไม่เกี่ยวกับญาตินะ3ค่าบริการในโรงพยาบาล หากเป็นตัวเก่าจะเป็นค่าบริการพยาบาลเมื่อใดที่โรงพยาบาลคิดค่าน้ำค่าไฟคุณต้องจ่ายเองคปภ.เราเห็นปัญหานี้จึงให้บริษัทประกันทุกบริษัทแก้ไขต่างคนต่างปฏิบัติตลอดไปเป็นแบบนี้ โอเคผมใส่เต็มที่มาแล้วประมาณ15นาที นะครับแล้ววันหลังมาคุยกันใหม่ในหมวดที่2แล้วผมจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดหากท่านสงสัยสอบถามได้ผมคือครูข้างถนนหรือผอ.วรพัฒน์ปาแสน เรื่องประกันไว้วางใจผมให้คำแนะนำให้คำปรึกษาท่านมีปัญหากรมธรรม์เล่มใดถ้าท่านต้องการได้รับการแนะนำหรือช่วยแก้ไขปัญหาเมื่อท่านสงสัยอย่าโทษบริษัทนะบริษัทเขาปฏิบัติตามสัญญานะครับเขาใช้ใบคำขอเป็นหลักฐานขอให้ท่านยอมรับความจริงได้ว่ามันเป็นแบบนี้ไม่ได้บอกว่าบริษัทไม่ผิดพลาดมันก็มีบ้างแต่บางทีบริษัทมันก็พูดไม่ได้ให้ไปหยิบตัวนี้มานะแต่ตัวแทนต้องรู้หากตัวแทนรู้ทุกอย่างจบเพราะตัวแทนนั่นแหละคือตัวแปรสำคัญนะครับเพราะตัวแทนเขาดูแลเขาคุณได้เพราะเขามีความรู้นะครับพบกันในคลิปถัดไปในไลฟ์ถัดไปแล้วผมจะมาเล่าหมวดที่2ให้ฟังโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ